สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับ วันนี้มืดนิดนึงนะครับ เจอกันอีกแล้วกับ Blue Power 2018 นะครับ น้อง เทพอยู่แถววังน้ำเย็นนะครับ ออกได้ 3 วันจัดเลยครับ ป้ายแดงอีกแล้วครับ ป้ายแดงอีกครับ ตัวนี้เป็น Blue Power 1.9 2018 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ออกได้ 3 วันเองนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ จัดกล่อง DFAST MegaForce นะครับ DFAST MegaForce F แดงนะครับ โลโก้แดงครับ กับกล่องเดินหอบจาก ECU Shop นะครับ สามารถเดินหอบได้ด้วยนะครับ กล่องนี้คู่กันได้นะครับ ก็จูนโดยช่างแบงค์นะครับ เอามาดูเดินหอบกันนะครับ เปิดสวิตช์เดินหอบแล้วนะครับ เดินหอบก็จะทำงานนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ เป็นไงนะครับ ป้ายแดงก็จัดได้หล่อๆเลยครับ เดินหอบได้เท่ๆเลยครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันของ DFAST กันว่าเป็นยังไงนะครับเอาเทพเบิ้ลหน่อยครับเบิ้ล โอเค อันนี้อยู่ในโหมดไม่มีควันนะครับ อยู่ในโหมดไม่มีควันนะน้องเทพเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ เดี๋ยวไปดูโหมดมีควันกันนะครับ โอเคครับผม ก็ สะใจกันไปนะครับกับ DFAST MegaForce นะครับ DFAST MegaForce กับกล่องเดินหอบจาก ECU Shop ด้วยนะครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ 21,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับผม ขอบคุณน้องเทพวังน้ำเย็นมากครับ